คือทักษิณและพวกเนี่ยมันมีความฉ้อฉลอยู่ในตัวที่จะต้องคอยรู้ทันให้มาก ทักษิณเนี่ยจะมีกลุ่มเป้าหมายที่เขาปกครองได้อยู่กลุ่มหนึ่งที่ไม่ยอมใช้หัวสมอง คิด ถาม ทบทวน หรือโต้แย้ง เป็นคนแบบนี้จริงๆ เพราะฉะนั้นทันทีที่ศาล ตัดสินให้ทักษิณต้องกลับไปติดคุกหนึ่งปี ตามโทษที่ควรจะได้รับแล้วยังไม่ได้รับ ทีมงานซึ่งอยู่ข้างนอกก็รีบใช้ Facebook ชื่อทักษิณชินวัตร โพสต์ข้อความเหล่านี้ทันที ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมได้ยินใครจับผิด ให้ฟังบ้างหรือยัง วันนี้ผมจะทำหน้าที่นั้นครับ ข้อความจาก Facebook ทักษิณชินวัตรซึ่งลงท้าย ว่าโพสต์โดยทีมงาน บอกอย่างนี้ครับ พี่น้องประชาชนที่เคารพ ถ้าผมจะจับผิดนะผมจับผิดตั้งแต่ประโยคนี้เลย มึงไม่เคยเคารพประชาชน เพราะถ้ามึงหรือคุณ เคารพประชาชน คุณจะไม่โกหกประชาชน คุณจะไม่โกงชาติโกงแผ่นดินแม้แต่สลึงเดียว นี่โกงไปเยอะนะครับ ไอ้คดีที่ต้องติดคุกนี่เป็นคดีโกงทั้งนั้นนะครับ ไม่ใช่ไปข่มขืนใครฆ่าใครเป็นคดีโกง โกงเงินแผ่นดินซึ่งหมายถึงเงินของประชาชน เข้า Google แล้วดูได้เลยว่าคดีอะไรบ้างที่ทักษิณต้องติดคุก แล้วหนีไป แล้วกลับมาฟังคำพิพากษาเขารวมโทษจากคดีอะไรบ้างที่ต้องโทษจำคุกแปดปี หลังจากนั้นทักษิณใช้สิทธิการเป็นนักโทษถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษ และทักษิณก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ อภัยลดโทษ จากโทษจำคุกแปดปีไม่รอลงอาญาเหลือโทษจำคุกหนึ่งปี ถ้าเป็นคนอย่างเราๆนะท่านผู้ชม เราได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่างท่วมท้นขนาดนี้ เราสำนึกทั้งชีวิตเลยนะ เราจะเคารพเราจะเทิดทูน เราจะไม่ฉ้อฉลสร้างกลลวงขึ้นมาเพื่อจะไม่ติดคุกหรอก นี่คือความระยำ นี่คือความไม่ซื่อสัตย์นี่คือความไม่เคารพ ชัดเจนไหม พี่น้องประชาชนที่เคารพคุณไม่เคารพ คุณไม่เคารพแม้กระทั่งพระบรมราชโองการซึ่งปวงชนชาวไทยเคารพ ประโยคแรกก็ผิดแล้ว ไม่เคารพกฎหมายบ้านเมืองไม่เคารพประชาชน คุณจึงไม่กล้าพูดความจริงใดๆกับประชาชนคุณเห็นประชาชนเป็นวัวเป็นควายเป็นไอ้โง่เป็นอีงั่งที่คุณจะหลอกได้ แล้วคุณก็หน้าด้านหน้าทนในการหลอก ซึ่งเดี๋ยวเราจะเห็นในประโยคถัดไป เขาบอกว่าด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้พระราชทานอภัยลดโทษจำคุกแก่ผมคงเหลือเวลาหนึ่งปี นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ทั้งต่อตัวผมและครอบครัวผมขอน้อมรับและพร้อมเข้าสู่กระบวนการตามคำพิพากษาในวันนี้ ท่านผู้ชมครับ ถ้าเขามีความสำนึก ไม่มีวันนี้หรอก ไม่มีเมื่อวานเกิดขึ้นหรอก ถ้าทักษิณมีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างแท้จริง เขารับโทษจำคุกอย่างซื่อสัตย์ ตรงไปตรงมาและเทิดทูน ไปเรียบร้อยแล้ว บัดนี้เขาจะเป็นคนที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง และยืนยันกับสังคมได้ว่าเขาเคารพกฎหมายเขาเคารพพระบรมราชโองการแต่ไม่ไงครับ อ้างอาการเจ็บป่วยไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจและได้รับการพักโทษออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองสารพัดอย่าง เราไม่เห็นความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างประโยคที่เขาเขียนเลย ประโยคที่ทีมงานเขียน ไม่จริง ได้รับการพิสูจน์แล้ว เพราะถ้าเขาสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างแท้จริง จะไม่มีเมื่อวาน มันจบไปตั้งแต่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เขารับโทษ และ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขาพ้นโทษ หลังจากนั้นเขาออกมาเขาจะเคลื่อนไหวอะไรคนก็จะรับได้ แต่นี่ไม่ไงครับ แล้วมาอ้างว่าด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ไม่จริง ผมคนหนึ่งที่ไม่เชื่อ ท่านผู้ชมคนใดเชื่อครับ คนไหนเชื่อกดหนึ่ง คนไหนไม่เชื่อเหมือนผมกดศูนย์ กดเลยครับ คนไหนเชื่อว่าทักษิณสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทานอภัยลดโทษ กดหนึ่ง ถ้าคุณเชื่อว่าเขาสำนึกกดหนึ่ง กดหนึ่งกดหนึ่ง แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่เชื่อเหมือนกับผม กดศูนย์ พิมพ์กันเข้ามาเลยครับ กดเลยครับพี่น้องครับ ประเด็นถัดมา ทีมงานก็โพสต์ บอกว่าตลอดระยะเวลาของการทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ผมพยายามผลักดันทุกนโยบายเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน เปลี่ยนภูมิทัศน์ทางการเมืองของประเทศไทยให้พรรคการเมืองแข่งขันกันด้วยนโยบาย สร้างประชาธิปไตยที่กินได้จากผลงานของรัฐบาลที่ทำได้จริง ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจอย่างที่สุดในฐานะนักการเมืองจากการเลือกตั้งของประชาชน ท่อนนี้ มีความจริง การเข้ามาของระบอบทักษิณ ทำให้ประเทศไทยเดินเข้าสู่ยุคนโยบายประชานิยม แจกแหลกลดแลกแจกแถม ถามว่ามันมีความดีของมันไหม มีครับ มันทำให้ประชาชน ถูกคำนึงถึง เกี่ยวกับคุณภาพชีวิตและสิทธิประโยชน์ต่างๆตามมาหลายเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องสิทธิการรักษาพยาบาล สามสิบ บาทรักษาทุกโรค ไม่ว่าทักษิณจะคิดเอง หรือไปเอาความคิดของใครมาก็ตาม เขาเป็นคนผลักดัน อันนี้คือความดี อันนี้คือผลงาน มันทำให้คนเข้าถึงโอกาสทางการรักษาได้ดีขึ้น ง่ายขึ้น และมากขึ้น แต่มีผลข้างเคียงไหม มี บุคลากรทางการแพทย์และพยาบาล แล้วก็ในระบบสาธารณสุขทำงานหนักขึ้น และเราไม่มีนโยบายเติมคนเข้าไปในระบบ เพื่อรองรับสิ่งที่มันเป็นเอฟเฟกต์หรือมันเป็นผลกระทบตามมา เล่นแต่คะแนนนิยมจากประชาชนแต่ไม่สร้างความเข้มแข็งให้แก่ตัวระบบ เราจึงได้เห็นข้อมูลว่าโรงพยาบาลต่างๆติดลบ เงินทองจำกัดขาดแคลนหมอทำงานหนักพยาบาลทำงานหนักเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทำงานหนัก แล้วทำไมไม่สร้างสิ่งที่มันจะไป support ไปสนับสนุน ให้มันเกิดคุณภาพด้วยล่ะครับ เมื่อทำนโยบายนี้และรู้แล้วว่ามันมีผลข้างเคียง มันต้องผลิตแพทย์และพยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเพิ่มแล้วใส่เข้าไป เพื่อให้มันได้คุณภาพการรักษาพยาบาลด้วยและแหล่งเงินที่จะมาชดเชยล่ะ ประชาชนจ่ายสามสิบบาทมันไม่ได้เพียงพอต่อค่ายาที่เขาจ่ายให้นะ รัฐต้องจ่ายไง และรัฐเอาเงินมาจากไหนล่ะ เห็นไหมว่าระบบมันดีแต่มันมีผลข้างเคียงมันไม่รอบคอบและมันไม่พูดความจริงกัน ผมไม่ปฏิเสธหรอกว่าทักษิณเปิดภูมิทัศน์ทางการเมืองใหม่ แต่อะไรก็ตามที่คุณให้ประชาชนในสิ่งที่คุณเรียกว่าประชาธิปไตยกินได้มึงกินเยอะกว่ามึงกินมูมามมึงกินอย่างสกปรกมึงลักกินขโมยกิน ตั้งแต่การแปลงภาษี สรรพสามิตเป็นไอ้นู่นไอ้นี่แล้ว เอ ไอ เอส ได้ประโยชน์ไปเต็มๆตั้งแต่ดาวเทียมไทยคม ตั้งแต่การปล่อยกู้ให้พม่าเพื่อให้พม่าเอาเงินกู้ยืมจากประเทศไทยไปซื้อบริการของ บริษัทของตัวเอง ถูกไหม ชินวัตรคอร์ปอเรชั่นชินคอป ได้ตั้งแผ่นดินผ่านพม่า อ้างมนุษยธรรมอ้างมิตรภาพประเทศไทยต้องช่วยประเทศเพื่อนบ้านใช่ทำ แต่ปลายทางคือหวังอะไรอะ หวังให้พม่ามาซื้อบริการของชินคอป ยักย้ายถ่ายโอนประชาธิปไตยกินได้ไปกินเองกินอิ่มกินมูมาม สิ่งนี้คือสิ่งที่เขาไม่พูด และเราก็ไม่ค่อยจะพูดกัน นี่ไง บ้านเมืองที่ปล่อยปละละเลยต่อการพูดความจริง ต่อการเลือกพวกเลือกข้างหูดับสมองดับ เราไม่ชั่งน้ำหนักของการที่เราได้กับที่เขาได้ เราได้สักสลึงหนึ่งแม่งเอาไปล้านหนึ่ง ยุติธรรมไหม เราเรียกว่าคนดีไหม นี่คือคนดีใช่ไหม เราต้องเรียกมันว่าคนดีใช่ไหม ผมพูดอีกครั้งผมไม่ปฏิเสธ ว่ายุคทักษิณเป็นนายกบ้านเมืองนั้นเศรษฐกิจดี ผู้คนได้รับโอกาสดีๆเยอะ แต่สิ่งที่ทักษิณเอาไปจากผู้คน ประชาชนคนไทยและประเทศชาติมาก มากเกินพอมากเกินความถูกต้องมากเกินกว่าที่ควรจะได้รับ เป็นมิจฉาชีพทางการเมือง มันจึงเกิดศัพท์ใหม่ขึ้นในวงวิชาการยุคนั้น ที่เรียกว่าคอร์รัปชันเชิงนโยบาย หรือทุจริตเชิงนโยบาย คิดนโยบายขึ้นมาเหมือนจะช่วยประชาชนเอาประชาชนบังหน้า แต่ปลายทางเงินวกไปวนมาแล้วกลับเข้ากระเป๋าของตัวเองโคตรญาติวงตระกูล เราจะเรียกสิ่งนี้ว่าอะไรอะคนดีคนบัดซบคนระยำ มหาบุรุษหรือหมาบุรุษ เราจะเรียกว่าอะไร บอกผมสิ เราจะเรียกว่าอะไร ทีมงานทักษิณบอกต่อไปว่า แม้ว่าทุกคดีจะเกิดขึ้นหลังการรัฐประหารรัฐบาลของผมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แต่วันนี้ผมขอมองไปข้างหน้า ให้ทุกอย่างที่ผ่านมามีข้อยุติ ทั้งการต่อสู้คดีตามกฎหมายและความขัดแย้งใดๆอันเกิดขึ้นหรือเกี่ยวข้องกับตัวผม คุณเห็นลิ้นสองแฉกในข้อความนี้ไหม แม้ทุกคดีจะเกิดขึ้นหลังการรัฐประหาร นี่คือการซ่อนนัยยะ ไม่ใช่ความผิดผมไม่ใช่ความเลวผมไม่ใช่ความโลภผมไม่ใช่ความบัดซบความระยำของผม ทุกคดีเกิดหลังรัฐประหาร ต้องการให้คนเข้าใจว่าถูกกลั่นแกล้งเหรอถูกยัดคดีเหรอ เหมือนเวลาที่ไปขึ้นปราศัยตามเวทีต่างๆชอบพูดว่าผมถูกยัดคดีผมโดนมาเยอะ ทุกคดีเนี่ย คุณทักษิณ คุณได้สู้ในศาลอย่างเต็มขั้นตอน ทั้งการเบิกความทั้งเอาพยานเข้าสู้ทั้งเอาหลักฐานเข้าสู้ทั้งเอาข้อโต้แย้งผ่านทนาย แต่คุณแพ้ ในข้อเท็จจริงใช่ไหม คุณแพ้ในข้อเท็จจริง คุณโกง คุณถูกจับได้ ว่ากระทำการทุจริตบ้างใช้อำนาจในทางมิชอบบ้าง ไม่เป็นไปตามระเบียบการบริหารราชการแผ่นดินบ้าง ยกตัวอย่างคดีหวยสองตัวสามตัว อยู่ๆก็ ออก นโยบายนี้โดยที่ไม่มีกฎหมายรองรับ มันก็ทำไม่ได้ไงแล้วเมื่อทำมันก็ผิดไง แล้วเงินที่ได้มาเป็นรายได้มันต้องเป็นรายได้แผ่นดินต้องเอาเข้าคลังหลวงไม่จ้ะ เอาเข้ากระเป๋านายกให้นายกไปแจกไปซื้อแท็กซี่แจกซื้อมอเตอร์ไซค์ซื้อจักรยานแจก มันจึงเป็นการใช้เงินที่ผิดระเบียบ วินัยการเงินการคลังและเงินแผ่นดิน มันมีความผิดอยู่ในสิ่งที่คุณทำเสมอมา ก่อนรัฐประหาร และทำไมจึงเกิดการรัฐประหารขึ้นล่ะ ส่วนหนึ่งคือการโกงใช่ไหม คณะรัฐประหารได้โอกาสอ้างเลยว่าเกิดการคอร์รัปชันอย่างมากมายและประชาชนลุกฮือกันขึ้นมาขับไล่รัฐบาลแล้วมีการปะทะกัน ยุคนั้นคือยุคพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยมีคนบาดเจ็บมีคนล้มตายมีคนพิการอยู่จนถึงปัจจุบัน อันเนื่องมาจากความรุนแรง ของรัฐบาลทักษิณ รัฐประหารไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆฐานหนึ่งที่ทหารเหยียบขึ้นมาเพื่อจะรัฐประหารได้คือฐานการคอร์รัปชันของคุณ การทุจริตโกงกินของคุณ ดังนั้นการที่ทีมงานยัด เอาประโยคว่าแม้ทุกคดีจะเกิดขึ้นหลังการรัฐประหารเป็นนัยยะแห่งใจฉ้อฉล เจตนาไม่บริสุทธิ์ครับ และไม่สง่าผ่าเผยไม่รับความเป็นจริง ยังคงบิดเบือนยังคงแชร์เชือนยังคงลิ้นสองแฉกอยู่ นี่คือมัน ผ่านทีมงานของมัน คุณได้ต่อสู้คดีตามกฎหมายทุกประการแต่คุณแพ้ และไม่ใช่ว่าเขาฟ้องทุกคดีนะบางคดีคตสทำสำนวนและให้ปปชยื่นฟ้อง อัยการก็ไม่ฟ้อง ศาลไม่รับตั้งหลายคดี มันเป็นเรื่องของการต่อสู้กันด้วยกระบวนการยุติธรรมทั้งสิ้น ไม่ว่าก่อนรัฐประหารหรือหลังรัฐประหาร ย่อหน้าถัดมาขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ให้การสนับสนุนตลอดมา ขอบคุณนักการเมืองสมาชิกพรรคเพื่อไทยและเพื่อนมิตรทั้งหลายที่เคียงข้างกันในยามสุขและยามยาก ในยามยากมึงหนี มึงตะโกนบอกคนเสื้อแดงว่าถ้าเสียงปืนนัดแรกดังขึ้นผมจะมาเดินนำพี่น้องมึงอยู่ไหน หลอกใช้เขา ยุยงปลุกปั่นเขา แต่มึงไม่เคยรับผิดชอบคำพูดของมึง ตายรายการอะไรเนี่ยหยาบคายจังเลย <laughs> คุณโกหกประชาชนบ่อยครั้งคุณทักษิณ คุณไม่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกับประชาชนหรอก คุณไปพูดอะไรทำอะไรไว้ที่ภาคใต้แล้วความรุนแรงเกิดขึ้น เจ้าหน้าที่บาดเจ็บล้มตายประชาชนบาดเจ็บล้มตายคุณไปร่วมทุกข์กับเขาตอนไหนเหรอ ผ่านมากี่ปีกว่าที่คุณจะเอ่ยปากขอโทษเขา คุณมันใจดำอำมหิต คุณไม่จริงใจ คุณเป็นนักสร้างวาทกรรมและเป็นจอมบิดเบือน ผมตัดสินใจเลือกทางเดินนี้เพื่อส่งกำลังใจให้ทุกคนเดินไปข้างหน้า ไม่ คุณจำนนด้วยหลักฐาน อย่ามาพูดเอาหล่อว่าผมตัดสินใจเลือกทางเดินนี้มึงไม่ได้เลือก มึงจำนนด้วยหลักฐานมึงไม่ได้ป่วยจริงเขาพิสูจน์แล้ว ไม่ได้ป่วยวิกฤตไม่เป็นเหตุให้ต้องส่งตัวออกนอกคุก ไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจนานขนาดนั้น ผมตัดสินใจเลือกเดินทางนี้ ไอ้ที่กลับมาเข้าคุกเนี่ยเหรอ เอาก็ใช่อะ บินไปดูไบแล้วไม่กลับมาก็ได้ แต่ถ้าคุณไม่กลับมานะลูกหลานของคุณนะ เดินบนแผ่นดินนี้ไม่ได้อีกเลยนะ และพรรคเพื่อไทยของคุณก็ถึงการอวสานพังพินาศ คุณประเมินแล้วว่าคุณหนีไม่คุ้มหรอก คุณมาติดคุกดีกว่า และจะไม่มีใครรู้ได้ว่าในคุกของคุณคุณอยู่ตรงไหน ห้องขังเป็นยังไง มันอาจจะเป็นห้องแอร์ก็ได้เตียงสบายๆก็ได้ สั่งอาหารอะไรไปกินก็ได้ ปีเดียวแป๊บเดียว มันคือ ภาวะจนตรอกสิ้นสุดทางเลื่อน คุณเคยได้รับพระมหากรุณาธิคุณอภัยลดโทษโทษหายวับไปตั้งเจ็ดปีเหลือปีเดียวแล้วคุณไม่เคารพ คุณอย่ามาพูดหล่อเลยว่าผมตัดสินใจเลือกทางเดินนี้คุณจนตรอกคุณจนแต้มคุณไปต่อไม่ได้คุณจึงต้องเข้าคุก ไม่อย่างนั้นพรรคเพื่อไทยของคุณแหลกลานลูกหลานของคุณมองหน้าผู้คนไม่ได้การติดคุกหนึ่งปีจึงคุ้มกว่า แค่นั้น ที่เหลือเป็นคำหวานๆ ไม่ต้องไป วิเคราะห์อะไรมันละ ย่อหน้าสุดท้ายสักหน่อยก็แล้วกันนะ จากวันนี้แม้ผมจะไร้อิสรภาพ แต่ยังมีเสรีภาพทางความคิดเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน ไม่ต้องก็ได้นะมึงไม่รบกวนหรอก <laughs> ขออนุญาตไม่รบกวนนะ ผมจะรักษาความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ เพื่อใช้เวลาในชีวิตที่เหลืออยู่ รับใช้สถาบันพระมหากษัตริย์แผ่นดินไทยและประชาชนคนไทยไม่ว่าจะในสถานะใดนับจากนี้ ติดคุก แล้วสำนึกความผิดบาปที่ทำต่อแผ่นดินซะ จนถึงบัดนี้ยังไม่เคยขอโทษแผ่นดินผืนนี้เลย ยังไม่เคยขอโทษครอบครัวประชาชนที่บาดเจ็บล้มตาย จากการสลายการชุมนุม จากตากใบจากกรือเซะจากสงครามยาเสพติดตายไปกี่ศพ มือของคุณเปื้อนเลือดมหาศาล คุณเคยเสียใจไหม คุณเคยบอกโลกใบนี้ไหมว่าคุณทำและบัดนี้คุณสำนึกคุณเสียใจ จนกระทั่งบัดนี้ก็ยังอ้างสถาบันอยู่ ทั้งทั้งที่คุณทรยศ ทรยศต่อพระมหากรุณาธิคุณ ให้คุณติดคุกหนึ่งปี ศาลพิสูจน์จนทราบเลยว่าคุณมีพฤติกรรมรู้เห็น กับกระบวนการป่วยวิกฤตไม่จริง คุณจึงเป็นผู้มีส่วนรู้เห็นและรับประโยชน์ คุณจึงต้องกลับเข้าคุกไง ไม่ใช่แค่ราชทัณฑ์ฉ้อฉล ไม่ใช่แค่พยาบาลหมอฉ้อฉล คุณมีส่วนรู้กับความฉ้อฉลนั้นและรับประโยชน์จากมัน มันจึงเป็นคำตอบว่าคุณทรยศ ต่อพระมหากรุณาธิคุณที่คุณได้รับ คุณไม่เคยเคารพ คุณไม่เคยยำเกรง คุณไม่เคยสำนึก มาพูดหล่อๆตอนนี้และลงท้ายว่าขอบคุณครับโพสต์โดยทีมงาน ไม่มีประโยชน์ หลอกได้แต่ควายโง่ๆซึ่งผมรู้ว่ามี ยังมีอยู่ และแผ่นดินของเราก็เหลวแหลก เพราะกระบวนการพวกนี้ กระบวนการบิดเบือนด้วยวาทกรรม และมีคนโง่คนเชื่อคนศรัทธาอย่างงมงาย คล้อยตามไป แล้วก็กล่าวโทษไปสารพัด โทษคนตรวจสอบโทษศาลโทษกฎหมายโทษแผ่นดิน บ้านเมืองมันจึงเป็นอย่างนี้ไงครับ ประชาชนมันไม่เที่ยงตรง ไม่เที่ยงธรรม ประชาชนคิดต่างกันได้ ขัดแย้งกันได้ แต่จะต้องเที่ยงตรงและเที่ยงธรรม